สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้ม่วงไซมัสกัสของผมกำลังเปลี่ยนสีแล้วนะครับเข้ามาดูกัน นี่ครับพี่ เห็นใช่ไหมครับ กำลังเข้าสีแล้วนะครับ อันนี้ผมขอใช้ชื่อว่าเป็นม่วงไซมัสกัสนะครับ ดูความแน่นของเขาอะครับเขาแน่นแบบนี้ทุกปีนะครับ นี่ตากล้องเห็นใช่ไหม นู่นซูมไปโอเคมาดู นู่นครับเป็นทุกยอดเลยและแน่นทุกยอดเลย นี่แล้วช่อนี้คือมัน เป็นก่อนกิ่งอื่นแล้วก็ดอกมาชุดหลังนี่มันแปลกนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันจะสุกก่อนเพื่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวช่อนี้ให้พี่ๆดูก่อนดีกว่านะครับอ่ะมาชิมดูสักผลหนึ่ง นี่ครับ มาชั่งน้ำหนักกันดูครับ อันนี้ถือว่าเป็นผลค่อนข้างใหญ่สำหรับชุดนี้นะครับดูจากสายตาอยู่ในจัดในกลุ่มผลใหญ่ที่มารีวิว อยู่ที่2ผล เดี๋ยวอีกผลหนึ่งเดี๋ยวมาเทียบกันเลย เดี๋ยวผมจะบิดให้ เฉลี่ยเป็น2ผลขีดนะครับเอาง่ายๆ2ผลขีดอยู่ที่20ผลโลแต่โดยภาพรวมเวลาส่งให้ลูกค้าครับมันจะเป็นการคละไซส์ผมก็ยังไม่รู้ก่อนนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไซส์หนึ่งกี่ผลกิโลแต่มาชิมกันครับมา เนี่ยครับเขาจะเป็นม่วงทรงรีนะครับเป็นม่วงทรงไก่ไก่แต่เป็นม่วงทรงรีอ่ะมาดูกันครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อีกอันหนึ่ง ครับ นี่ครับ ดูเปลือกของเขา เนื้อของเขา เนื้อหุ้มเมล็ดหมดเลยนะครับแต่ เนื้อหุ้มเมล็ดหมด ไม่ได้มี เขาเรียกว่า เมล็ด ให้เห็นนะครับ อ่ะมา แต่เมล็ดก็คงน่าจะใหญ่ตามผลนะเดี๋ยวมาดูกัน ครับ เนื้อของเขา ในเปลือกของเขาอันไหนแล้วเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหมครับมาดูกัน เนื้อ เหลือเท่าไหร่ ประมาณเนื้อของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 40% นะครับของเปลือกและเมล็ด นี่ครับ พี่เห็นใช่ไหมนี่เนื้อของเขา ขออนุญาตชิมนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หวานฉ่ำอร่อยครับ นี่ครับ เมล็ดและเปลือก ดูช่อ ยังไงถ้าใครสนใจลองทักกันเข้ามาได้นะครับไม่แน่ใจว่า ออเดอร์อยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็จะมีลูกค้าจองกันอยู่บ้าง ครับยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับ นี่ครับต้นพันธุ์สุดยอดเลยสำหรับพันธุ์นี้แน่นมากครับ ผมจะให้ชื่อว่าเป็นม่วงไซมัสคัตนะครับ ไง ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวจะอัปเดต เรื่อยๆ ขอบคุณครับ